สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงสายแคมปิ้งแล้วก็หลายๆคนคงอาจจะเห็นสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่ชอบท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆที่สวยงาม และกิจกรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ กีฬาตกปลา ดังนั้นวันนี้เราจะมาทำความรู้จักพี่ทัศน์และพี่พัฒน์กันนะครับ จากเพจทัศน์แอนด์พัฒน์ตลอนทัวร์กันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สิงห์
สวัสดีครับคุณทัศน์ครับประพัฒน์ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่หาดกินรีนะครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพอดีผมมาพักด้านข้างนี้ แล้วก็เลยมองเห็นรถแคมปิ้งคันนี้เหมือนคุ้นๆ เลยเข้ามาทัก ก็ปรากฏว่าเป็นลุงทัศน์กับประพัฒน์นี่เอง
ครับ
<laughs> เอ๊ะตอนนี้เวลาผ่านไป1 ปีเนี่ยได้ทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นบ้างครับ
ก็หลายอย่างครับกับรถคันนี้ อย่างแรกเลยก็คือตู้เย็น ใช่ไหมครับเราไม่ได้ตู้เย็นเราออกแล้วก็ทำเป็น ชั้นใส่ถังแช่เป็น โต๊ะกินข้าวในรถ
ครับ
เป็น ตู้เสื้อผ้า
ครับ
เป็นที่เก็บเครื่องครัว
โอ้ แล้วประพัฒน์ล่ะครับ เวลาที่ไปออกแคมปิ้งเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็จะชอบไป สายตกปลา
อ๋อสาย fishing
สองคนชอบด้วยเหมือนกัน
เหรอครับ แล้วรู้สึกว่าจะมีเสน่ห์ปลายจวักนิดนึงก็คือเป็นคน
ชอบทำกับข้าว
ชอบทำกับข้าว
อันนี้แหละเสน่ห์ปลายจังหวะนะครับ แล้ว อยากถามพี่ทัศน์นิดนึงว่าการที่พี่ทัศน์ออกแคมปิ้งเนี่ยแล้วได้เจอผู้คนมากมายเนี่ย ได้อะไรจากการออกแคมปิ้งบ้างครับ
การออกแคมปิ้ง อย่างแรกเลยที่ได้ก็คือความสุข
อืมครับ
กับการได้พักผ่อนนะครับได้อยู่กับธรรมชาติได้พบปะผู้คนได้มิตรภาพใหม่ๆจากคนรอบข้าง
โอ้อันนี้ผมว่า เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยออกแคมปิ้งนี่ ต้องลองออกกันแล้ว เอาละครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในรถกันนะครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นรถ Toyota Commuter เครื่องยนต์ 2005 นะครับเป็นเกียร์ เมนวล ครับผม
เอ๊ะล้อนี่ทำไมจะต้องมีการ
อ๋อ อันนี้ทำเองครับเป็นไว้สำหรับหนุนล้อเวลาเราจอดพื้นที่เอียง
อ๋อข้างในจะได้ไม่เอียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับแอร์พวกอะไรในรถเราจะได้ไม่เอียง
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนต่อไปนี่ อะไรครับ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดชาร์จ จุดเสียบไฟ AC เข้ารถยนต์
อ๋อ AC จากบ้านเรา
ใช่ครับไฟบ้านเข้าได้เลย แล้วข้างบนก็จะมีข้างในจะมีระบบตัด
ข้างบนนี้ผมเห็นเป็นโซลาร์เซลล์นี่มีขนาดกี่วัตต์ครับ
โซลาร์เซลล์ตัวนี้550ครับ
อ๋อ
550 วัตต์บันได เราก็มีไว้สำหรับ maintenance โซลาร์เซลล์
อ๋อตัวนี้สามารถขึ้นไป maintenance
ใช่ครับ
แผงได้หรือว่าไปเก็บของได้ครับ
เก็บของที่แหลกได้
ข้างบนเห็นมีน้ำหรือไงครับ
ครับอันนี้ก็ มีถังน้ำ70 ลิตร
โอ้ถังน้ำ70 ลิตรอยู่ข้างบน
ครับ ตัวนี้ก็เป็นเต็นท์ห้องน้ำเวลาเราไปที่ไม่มีห้องน้ำเราก็กางออกมาก็ใช้ถังน้ำจากถังนั้นใส่ฝักบัวอาบได้เลย
อ๋อเวลาที่เราไปที่ธุรกันดารหรือว่าไปที่เป็นแบบดิบๆหน่อยเนี่ยเราก็จะมีที่อาบน้ำเป็นของตัวเอง
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ปล่อยสายลงมา
สามารถเข้าห้องน้ำอะไรก็ได้
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยก็ถังลงเลย
อ๋อ แจ๋วจริงๆครับ
ครับ สะดวกสบายครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายของตัวรถกันดีกว่าครับครับป่ะ
ครับผม ครับผมสำหรับด้านซ้ายนี่เราก็จะมีออนนิ่งนะครับขนาด2.50 เมตรคูณ3 เมตร
โอ้นี่สบายมากเลยนะครับถ้านั่งข้างใน
ครับผม อยู่สบายครับ
สามารถนั่งแคมป์ได้เลย
ครับแล้วก็พวก
โอ้นี่เตรียมอุปกรณ์อะไรมาบ้างครับเนี่ย
<laughs> ก็เป็นเสบียงของเราแหละครับเป็นเครื่องดื่มเป็นอาหาร ที่เราเตรียมมานะครับหม้อหุงข้าวอะไรพวกนี้อยู่
อ๋อ สามารถที่จะยังชีพได้เลยใช่ไหมครับ
ด้านนี้ ใช่ครับ
โอ้เตรียมพร้อมเลย เอาละครับเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกัน
เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเหมือนกัน นะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนเลย แต่ก่อนเป็นลิ้นชักอันเดียวใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
ตอนนี้เรา แปลงนิดหน่อยก็คือจะเป็นลิ้นชัก2ชั้น
อ๋อ โอเคโอเค
ทำตัวนี้ไว้สำหรับ
ก็ได้ไอเดียเลยแบบ
เช้าๆที่ชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
สไลด์ออกมา อ่าแจ๋วเลยแล้วครับตัวนี้ก็เก็บของ
ใช่ครับตัวนี้ก็เก็บของเก็บอาหารเก็บอะไรพวกนี้เก็บชาม ได้เหมือนเดิม
ตัวนี้ก็จะทำครัวเนาะ
ครับผมคือเราทำนิดหน่อยตอนเช้าชงกาแฟอะไรพวกนี้ครับ
โอเคครับมาส่วนต่อไป
ครับ มาชมด้านในครับ ตรงนี้แต่เดิมเป็นตู้เย็นใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็
ครับ
ดัดแปลงเอาตู้เย็นออกซึ่ง ตู้เย็นเราไม่เคยได้ใช้งานประจำ นะครับตรงนี้ก็จะเป็น
อืม
สำหรับ
โอ้
ใส่
ใหญ่มากเลย
กระติกน้ำแข็ง ถังแช่อะไรพวกนี้ได้สบายครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับผม ชั้นกลางก็จะเป็นเก็บถ้วยชามเก็บของเบตเตอร์เลตอะไรพวกนี้ได้
อืม
ครับแล้วก็จะมีชั้นบน ชั้นบนนี่เราไว้นั่งทานข้าวบนรถกัน2คน
โอ้สามารถที่จะนั่งบนรถได้ทานข้าวได้
ใช่ครับเปิดนั่งทานข้าวทานอะไรบนนี้ได้
ฝั่งซ้ายก็ได้คนหนึ่งฝั่งขวาได้คนหนึ่งแล้วก็สามารถทำงานได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีโน้ตบุ๊กก็ทำงานได้ด้วย
ใช่ครับ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บอีกนิดนึง
อ๋อ
เราก็ เก็บพวก
เออไอเดี
แก๊สกระป๋องอะไรพวกนี้
ยนี่ก็แนวตั้งนะครับเออ
ครับผมใช้พื้นที่ได้เต็มที่ครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของอีก
โอ้โหนี่ยกบ้านมาไว้ที่นี่เลยนะครับเนี่ย
<laughs> นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเก็บเครื่องครัวอะไรได้อีก
<laughs> สมบูรณ์มากเลย
ชุดหนึ่ง นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเตาไมโครเวฟ
ตัวนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟครับตัวนี้
อันนี้เราต้องใช้วัตต์น้อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้น่าจะไม่เกิน700วัตต์
อืมใช่ใช่เพราะรถมันกินไฟน้อยพวกนี้นะ
ครับครับครับก็
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า
อ๋ออย่างนี้สบายเลย
ครับเมื่อก่อนเราจะรกๆนะ <laughs> ตอนนี้เรา
ไปไหนเราก็
ครับเก็บ
เก็บได้เลยไม่ต้องมานั่งพับครับนะครับ
ได้เยอะได้เยอะ ใช่ครับ
อ่ะทีนี้เรามาดู ฝั่งที่นอนกันดีกว่า
ครับ ในฝั่งที่นอนก็เหมือนเดิมครับตัวนี้จะ ความกว้างอยู่1.70 ม ความยาวอยู่ที่1.80 มครับ
เอ๊ะเบาะตัวนี้เราสามารถที่จะถอดออกได้เป็นส่วนๆไหมครับ
ถอดได้ครับถอดได้อันนี้เราก็เหมือนเดิมเปิดออกตรงกลางก็เปิดขึ้นแล้วก็นั่งได้ เหมือนเดิมครับ
อ๋ออย่างนี้ก็สบายนะครับเวลาเอาง่ายๆถ้าเกิดฝนตกอะไรก็
มาย่างอยู่ในรถได้เลยครับ
นั่งในรถได้นะครับ
ใช่ครับผม
โอเคทางด้านขวาแล้วครับ
ก็จะเป็นชั้นเก็บของเหมือนเดิมครับตัวนี้มี3ช่องด้านขวา3ช่องด้านซ้ายอีก3ช่อง ครับ
โอ้แล้วที่เห็นนี่อะไรครับเนี่ยข้างล่างเนี่ย
<laughs> นี่คือเบ็ดครับ
อ๋อนี่ สายตกปลาสาย
camping fishing ครับผม
fishing ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็จะเป็นเบ็ดทั้งซ้ายขวาเลย
อ๋อ อ๋อครับ
นะครับก็จะเป็นคันเบ็ดทั้งซ้ายทั้งขวา
โอ้โห ตัวจริงเสียงจริง
แล้วก็มีไม้สำหรับเดินเขา
อ๋อ trekking เดินเขาได้
ใช่ครับ 2 อัน
เอ๊ะไม้ที่ใช้นี่เป็นไม้ประเภทไหนครับ
ก็ตัวนี้จะเป็นไม้สนผสานครับ เป็นไม้สนผสาน
อ๋อไม้สัน พวกนี้ดูแลง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ก็ใช้มา จะ2 ปีแล้วเนาะปีกว่า
เราต้องทา shellac แลกเกอร์อะไรไหมครับ
ก็ทา shellac ครับ
เคลือบอืม
ทา shellac เคลือบแล้วก็ลงแลกเกอร์เคลือบ ประมาณ3เที่ยว
อืม
ครับผมด้านบนนี้ก็จะเป็นไม้คล้ายๆไม้ยางพารา
อืมครับ
ไม้อัดนะครับ เบามากครับ นะแล้วก็ทำการติดไฟไว้แล้วก็มีไฟด้านข้าง กลางคืนเปิดก็ปิดตรงนี้เปิดทางนู้นก็เราก็นอนสบาย แอร์ขนาด 9,000 BTU ครับ
อ๋อ
ของ Daikin Inverter ประหยัดไฟมากครับรุ่นนี้
อืม ครับ
นะครับด้านขวานั่นก็จะเป็นตู้ยา
อ่าดีครับ
ครับผม
ฉุกเฉินเนาะเล็กๆน้อย
ใช่ใช่เราต้องมียาแก้ปวดท้องแก้อะไรไว้แก้ไข้แก้หวัดได้ครับ
ๆอ่า ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีพัดลมระบายอากาศด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับด้านซ้ายมือด้านล่างนั่นจะเป็นพัดลมระบายอากาศซึ่งถ้าเรานอนที่หนาวๆเราก็ไม่ต้องเปิดแอร์เราแค่เปิด อากาศให้มันโฟลว์มันก็เย็นสบาย
โอ้นี่แล้วก็มีผ้าม่านมีอะไรเรียบร้อยหมดเลย
ครับผมตรงนู้นข้างบนก็เป็นถังดับเพลิงไว้
อืม แล้วก็มีจุดในเรื่องของปลั๊กอำนวยความสะดวก
ใช่ครับปลั๊กไฟจะมีหัวเตียงหัวนอนแล้วก็มีตรงนี้ก็มี
โอเค
ชาร์จได้ตอนนอน ครับผมระบบไฟคันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่12โวลต์นะครับ12โวลต์310แอมป์ เป็นแบตลิเธียมครับ
โอ้นี่เราก็จะมี ที่ใส่ 12 โวลต์มีที่ใส่ USB ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น USB เป็น
แล้วก็ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดเป็นส่วนๆไป
ใช่ครับตัวนี้ปิดแยกหมด
อ๋ออันไหนไม่ใช้เราก็ไม่ต้องเปิดใช่ไหมครับอ๋อ
ปิดไว้ครับ ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นจอบอกสถานะของแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับผมภายในก็จะมีตัว ATS สำหรับสลับไฟนะครับมี Solar Charger แล้วก็มีตัว Inverter
อ๋อสำหรับแปลงไฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับสำหรับแปลงไฟ
และแบตเตอรี่นี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม
ลิเธียมครับ12โวลต์310แอมป์
โอ้ใช้ได้ แบบสมมติว่าวันละ 8 ชั่วโมง
ไม่มีจำกัด ก็ 4-5 วันไม่ต้องชาร์จไฟครับโซลาร์เซลล์ชาร์จลง
อ๋อเพราะโซลาร์เซลล์เติมตลอดใช่ไหมครับ
เติมตลอด ใช่ครับ
โอเคครับ
ครับผมเดี๋ยวมาดูหลังรถกันครับตอนนี้ ด้านหลัง
โอ้ทำเป็นครัวหลังรถเลยนะครับเนี่ย
ก็เป็นครัวครับตัวนี้เป็นครัว เคลื่อนย้ายได้เหมือนเดิม ยกไปทำกับข้าวอะไรได้เหมือนเดิม
โอ้แสดงว่าเวลาทำกับข้าวเราก็ยกชุดนี้ไปได้เลย
ใช่ยกเครื่องปรุงไปตั้งข้างเตาได้เลย
อ่าแล้วก็มีระบบไฟขนาดเล็ก
ระบบไฟครับผมตัวนี้เป็นไฟแสงสว่างด้านหลัง
อ๋อกลางคืน
แล้วก็สามารถ เสียบ USB ได้
ครับ
เสียบที่จุดบุหรี่ได้ เผื่อเราติดฝักบัวอาบน้ำหรืออะไรที่เป็น
อืม
12 โวลต์ได้ครับ
และด้านขวานี่ก็มี shower เหรอครับ
ก็จะมีตัวนี้ครับที่ต่อจากถังด้านบน อันนี้คือฝักบัวเวลาเราห้องน้ำใช่ไหมครับเราก็จะย้ายมาด้านนี้
อ๋อ ครับ อ๋อแล้วเราก็ต่อสายเชื่อมลงมา
ใช่ครับก็ต่อสายลงมาใส่ฝักบัว
อ่าแล้วตอนนี้เราก็ fix ไว้แล้วเราก็ไปใช้วิธีการต่อเอาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ครับผม
อ๋อเราเดินสายไว้แล้ว
ใช่ใช่ครับจะมีสายสำหรับ
ใช่ไหมครับเรารอหัวไว้รอแล้ว
ก็สำหรับขันเข้ากับตัวบนนะฮะ
อ่าครับครับ
ดึงลงมาก็เปิดน้ำอาบได้เลย
อ๋ออันนี้ก็ ใช้ได้เลย
เพิ่มเติมครับเพิ่มเติม ด้านในก็ เก็บของเหมือนเดิม
อ๋อแต่นี่ทำไม่สามารถ
ใช่ครับ
พื้นที่ยาวเลย
ยาวไปด้านในเลยครับ
สามารถเก็บอุปกรณ์ยาวๆได้อย่างเช่นโต๊ะหรือเก้าอี้อะไรได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เก้าอี้อะไรพวกนี้ได้หมดครับ ได้ครับ
และตัวนี้ก็สามารถจะเป็นโต๊ะทำครัวได้ด้วย
ใช่ครับ
โอ้และมีพัดลมระบายอากาศด้วยเหรอครับ
ใช่ครับผม
อ่า
ตัวนี้ก็
อ่าค่อนข้าง เรียบง่ายดีนะครับ
เน้นง่ายๆสบายๆครับใช้จริง
แล้วก็นี่คอยร้อน
ใช่ครับอันนี้คอยร้อนอันนี้ก็เป็นขาเตาแก๊ส ทำเองไว้เหมือนกัน
อืม
ตัวนี้ก็เป็นคอยร้อนของแอร์ครับ รุ่นนี้แนะนำครับเงียบมาก
ไดกิน 9,000 BTU เนาะ
ใช่ครับอินเวอร์เตอร์ด้วยครับประหยัดไฟ
อ๋อ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อข้างในกัน
ครับผม
โอ้พอผมได้ชมแล้วสมกับเป็นรถแคมปิ้งจริงเรียกว่ามีฟังก์ชันทุกอย่างพร้อมที่สำหรับการที่จะออกแคมปิ้ง โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครเลยนะครับอันนี้ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากทีเดียว นี่อยากถามประพัฒน์มั่งว่า เวลาเราออกแคมปิ้งเนี่ยเราประทับใจที่ไหนมั่งครับ
ก็ที่ได้ไปมาก็ที่แม่ฮ่องสอน
อืมครับ
ก็ธรรมชาติ 100% น่ะ
อืมผู้คนเป็นไงที่นู่นต้อนรับดีไหม
ต้อนรับดีทุกที่
อากาศดี
อากาศดี
อ่าแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าผู้ชมทางบ้านอยากจะติดตาม มีช่องทางไหนในการให้ติดตามครับว่าไปเที่ยวที่ไหนไปอะไรไหนแล้วลงเฟซลงอะไรเรามีช่องทางในการติดต่อไหม
ก็เราจะมีช่อง Facebook ของเราครับ ทัศน์แอนด์พัทตลอนทัวร์
ทัศน์แอนด์พัทตลอนทัวร์
ครับพี่อันนี้คืออะไรครับเห็นตั้งไว้
อ๋อตัวนี้เป็น power station ครับเป็นเวติ EB3A นะครับเป็น portable ซึ่งสามารถที่จะ เรายก
หิ้วไปใช้ที่ไหนก็ได้ใช่ไหมพี่
ไปไหนก็ได้ใช่ คือตัวนี้มีจุดเด่นก็คือใช้ได้ทั้ง AC และ DC อย่างเช่นตอนนี้ มี wireless charger ด้วยผมสามารถเอามือถือที่มี wireless เนี่ยวางปุ๊บก็เขาจะชาร์จทันทีเลย
ไม่ต้องเสียบสาย
ไม่ต้องเสียบสายครับแล้วก็ยังมีแบบ สาย AC เข้าก็เข้าข้างหน้าได้เลยง่ายนะครับแล้วก็มีทั้ง USB-C ตั้ง100 วัตต์นะครับแล้วก็จะมี USB ธรรมดาอีกรวมถึงมีพอร์ต 12 โวลต์สำหรับใช้กับพวกพัดลมหรืออะไรเงี้ยซึ่งเสียบ 12 โวลต์ได้เลย
ครับ
อันนี้ก็สามารถที่จะชาร์จได้ เรียกว่าไม่ถึง 1 ชั่วโมงก็เต็มแล้ว และเวลาเราไปที่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น อย่างทะเลเรามาทะเลอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเอาไฟจากในรถเลย
ครับ
เราก็ใช้ตัวนี้ได้หรือเราไปนั่งตาม
หิ้วลงไปนั่งชายหาดได้เลย่
ใช ใช่ครับเราก็ไม่ขาดการติดต่อสื่อสารไม่ว่าเราจะมีโน้ตบุ๊กเราก็ใช้โน้ตบุ๊กได้
ครับ
เรามีโทรศัพท์เราก็สามารถชาร์จได้
ครับผม
อันนี้ก็สามารถเรียกว่าสะดวกในการเดินทาง
เยี่ยม เยี่ยมมาก
สำหรับการ เดินทางไปไหนอันนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ
เหมาะสำหรับสายแคมป์มากครับ
ใช่ครับเหมาะสำหรับสายแคมป์มากทีเดียว เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ได้รับการ แนะนำหรือรีวิวรถซึ่งเป็นงาน DIY นะที่ค่อนข้างเรียกว่าครบทุกฟังก์ชันเลย ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ ลุงทัศน์และประพัฒน์มากนะครับ ท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเราช่วยตอบเนาะ
ครับผม
สำหรับวันนี้เรา3คนต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับทัศน์ครับประพัฒน์ครับ
สวัสดีครับพี่สิงห์ครับสวัสดีครับ